คอลัมน์วันเสาร์ที่ปลายซอย ยุบยกพวงร้อนๆจ้า เรื่องยุบพรรค แรกๆฟังก็ตื่นเต้น แต่เดี๋ยวนี้ชินหู เพราะร้องจนกลายเป็นเรื่องสามัญประจำวันไปแล้ว แต่เมื่อวาน 18 ตุลาคม 2567 คุณแสวงบุญมี เลขากกต.ในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมือง ทำให้ผมตื่นหู เพราะท่านบอกว่าคำร้องให้ยุบ6พรรคการเมืองที่นายแพทย์วรงค์ เดชกิจวิกรม ประธานพรรคไทยภักดี นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ พรรคพลังประชารัฐ นายนพรุต วรชิตวุฒิกุล กลุ่มพิราบขาว 2006 และบุคคลนิรนาม ยื่นเรื่องให้กกต.พิจารณานั้น บัดนี้พิจารณาแล้วเห็นว่า คำร้องนั้นมีมูล มีมูลแล้วไง ก็ต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวน ดำเนินการสอบสวน และมีความเห็นเสนอนะสิ เสนอใครล่ะ ตามพรบพรรคการเมืองมาตรา 92 บอกว่า เมื่อมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองใดกระทำการเข้าข่าย ก็ต้องยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพรรคการเมืองนั้น ดังนั้นกกต.ก็ต้องรวบรวมเรื่องยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ แล้วยื่นไปหรือยัง ยังหรอก ตอนนี้ต้องใช้เวลารวบรวมหลักฐานให้เสร็จภายใน 30 วัน ถ้าไม่เสร็จก็ขยายได้อีก 30 วัน ก็หมายความว่า นับจากวันนี้ไป ภายใน 2 เดือน 18 ธันวา เส้นตาย กกต.ต้องยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณายุบ 6 พรรคภายใต้กรอบเวลานั้น ประเด็นที่ทำให้หูตื่น ก็ตรงร้องยุบยกพวงนี่แหละ เพราะทุกครั้งร้องยุบทีละพรรค แต่คราวนี้นักร้องทำลายสถิติตัวเองทีเดียวร้องยุบ6พรรครวด คือทั้งพรรคเพื่อไทยของนายกแพทองธารชินวัตร ภูมิใจไทยของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายอนุทินชาญวีรกูล พลังประชารัฐของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รวมไทยสร้างชาติของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ชาติไทยพัฒนาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม นายวราวุฒิศิลปอาชา และประชาชาติของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง ส่วนประชาธิปัตย์ โชคดีมาทีหลังเลยรอด เหตุนำสู่การร้องให้ยุบยกพวงตามคำร้องระบุ เพราะนายทักษิณชินวัตรซึ่งไม่ใช่สมาชิกพรรคกระทำการครอบงำชี้นำ และ6พรรคการเมืองก็ยินยอมให้นายทักษิณครอบงำซึ่งเข้าข่ายผิดตามพรบพรรคการเมืองมาตรา 28 และ 29 โดย6พรรค เข้าข่ายผิดตามมาตรา 28 ที่ว่า ห้ามมิให้พรรคการเมืองยินยอมหรือกระทำการใดอันทำให้บุคคลอื่นซึ่งมิใช่สมาชิกกระทำการอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมือง ในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความอิสระ ทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือโดยทางอ้อม ส่วนนายทักษิณเข้าข่ายผิดตามมาตรา 29 ที่ว่า ห้ามมิให้ผู้ใดที่ไม่ใช่สมาชิกกระทำการใดอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความอิสระ ทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือโดยทางอ้อม ก็สืบเนื่องจากตอนนายเศรษฐาทวีสินตกเก้าอี้นายกตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ว่าผิดจริยธรรมร้ายแรง ประเด็นตั้งทนายถุงขนมเป็นรัฐมนตรี ตกค่ำนายทักษิณก็เรียกบรรดาแกนนำพรรคร่วมเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้า หารือตั้งนายกคนใหม่ทันที ตามภาพปรากฏต่อสาธารณะ รถบรรดาแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลทยอยวิ่งเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้า แล้วข่าวก็พรั่งพรู ตกลงให้นายชัยเกษมนิติสิรินายกในบัญชีเลือกตั้งอันดับ2ของพรรคเพื่อไทยขึ้นเป็นนายกแทนนายเศรษฐา นี่แหละตรงนี้แหละ เป็นประเด็นนำสู่คำร้องยุบพรรคที่นักร้องยื่นเรื่องต่อนายทะเบียนพรรค ว่า6พรรคยอมให้ทักษิณซึ่งมิใช่เป็นสมาชิกพรรคครอบงำชี้นำ และทักษิณซึ่งเป็นบุคคลนอกพรรคทั้ง6ก็ครอบงำชี้นำสั่งการพรรค ต้องเข้าใจกันนะ ที่นายทะเบียนพรรคชี้ว่าคำร้องนี้มีมูลเข้าสู่ขั้นตอนรวบหลักฐานยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณายุบพรรคต่อไปนั้น เป็นคนละคำร้องจากที่นายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรได้ยื่นตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อขอให้วินิจฉัยสั่งการให้นายทักษิณชินวัตรกับพรรคเพื่อไทย เลิกการกระทำที่เป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพอันจะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเมื่อ 10 ตุลา 67 เคสของนายธีรยุทธ์ตอนนี้ศาลยังไม่มีคำสั่ง ว่าจะรับหรือไม่รับคำร้องไว้พิจารณา ก็บอกให้ทราบ เดี๋ยวจะเข้าใจสับสนปนเป สรุปเป็นว่าที่เข้าตากกต.นายทะเบียนพรรคพิจารณาแล้วมีมูลบรรจุเข้าสารบบ มีเรื่องนี้เรื่องเดียวเป็นเรื่องแรก ทักษิณครอบงำชี้นำ6พรรค และทั้ง6พรรคยอมให้ทักษิณครอบงำชี้นำกรณีตั้งนายกคนใหม่แทนนายกเศรษฐาที่บ้านจันทร์ส่องหล้าครั้งนั้น ด้านความเห็นส่วนตัวผมนะ ผมว่าเรื่องนี้ไม่สะเทือนคอก ตระกูลชินบอก ชิวๆ ปะติดปะต่อเป็นจิ๊กซอว์ทางความรู้สึกเข้าใจเอาเองแล้วก็ได้ ว่าที่ทักษิณเรียกแกนนำ6พรรคเข้าไปเพื่อจะบอกว่า ข้าขอสั่งในเรื่องที่พวกเจ้าไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ ข้าจะให้นายชัยเกษมเป็นนายกแทนนายเศรษฐา ตรงนี้ทางสังคมเข้าใจไม่ผิดหรอก แต่ไหนละใบเสร็จว่าทักษิณเรียกเข้าไปสั่งในสิ่งที่พรรคร่วมไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ และไหนละหลักฐานยืนยันว่า ขณะนั้นทักษิณอยู่ในบ้านจันทร์ส่องหล้า เอาละ ทักษิณอยู่จริง แต่เขาบอก6พรรคแค่มาเยี่ยมทักษิณเฉยๆเปล่าคุยเรื่องตั้งนายกเรื่องการเมืองใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับรัฐบาล คนมาคารวะหน้าเหลี่ยมมันผิดตรงไหน หรือใคร1 ใน 6พรรคนั้น พร้อมเป็นพยานในที่เกิดเหตุ และพร้อมให้ปากคำว่าทักษิณสั่งการชี้นำ6พรรค และทั้ง6พรรคยอมให้ชี้นำสั่งการจริงๆมีคลิปภาพและเสียงในที่ประชุมหารือคืนนั้นพร้อมเปิดให้ดูและฟังนะ ถ้าแบบนี้แล้วก็เหมือนนัดมาดื่มไซยาไนด์ตายหมู่ในโรงแรมกลางกรุง อย่างที่เป็นข่าวเมื่อเดือนกรกฎานั่นแหละ ถึงมี1 ใน 6สักพรรคสักคนพร้อมพลีชีพ อีกนั่นแหละ ก็ต้องไล่ดูแต่ละตัวแทนพรรคในที่นั้น ใครพูดว่าอย่างไร ถ้าสิโรราบอำนาจถูกยุบก็มี ถ้าขึ้นเสียงเถียงจ๋อยๆโอกาสรอดก็มี ประเด็นที่เพื่อไทยสบายตัวและทำให้อีก5พรรคร่วมพลอยสบายไปด้วยก็ตรงว่า ในที่ประชุมคืนนั้นแพทองธารหัวหน้าพรรคเพื่อไทยไม่อยู่ไปต่างประเทศ และวันรุ่งขึ้นทางพรรคเพื่อไทยออกมาแสดงท่าทีไม่เห็นด้วยที่จะให้นายชัยเกษมเป็นหัวหน้าพรรค อ้างว่าต้องประชุมพรรคก่อนยึดมติพรรคเป็นที่ยุติ ผลที่ออกมา มติพรรคไม่เอานายชัยเกษม แต่เอาแพทองธารเป็นนายก ตรงนี้เป็นทางออกเรื่องพรรคถูกชี้นำครอบงำได้เป็นรูปธรรม เพราะอ้างได้ว่าถ้าถูกครอบงำก็ต้องชัยเกษมเป็นนายกตามข่าวที่ว่าทักษิณบัญชา แต่นี่ไม่ใช่ชัยเกษม ฉะนั้นมติพ่อไม่ใช่มติพรรค เพราะมติพรรคเพื่อไทยเอาแพทองธาร และแพทองธารได้รับการเสนอชื่อต่อสภา ได้รับโหวตให้เป็นนายกในที่สุด ผมจึงมองว่าทั้งทักษิณทั้ง6พรรค รอดรูเบอเรอร์ในประเด็นครอบงำชี้นำ เพราะผลที่ปรากฏไม่ได้เป็นไปตามที่ว่าทักษิณบัญชาชี้นำแต่อย่างใด แต่นี่เป็นแผนสองชั้นที่แยบยลของคนเหนือพรรคใช่หรือไม่ ผมไม่รู้ คิดกันเอง ฉะนั้นเรื่องนี้เว้นแต่1 ใน 6มีใครยอมระเบิดพลีชีพนั่นแหละ จะแหลกไปด้วยกันทั้งหมด นี่พูดตามเนื้อนอกเท่านั้น ไม่รู้ว่าเนื้อในที่หมอวรงค์บ้าง คุณไพบูลย์บ้าง มีอะไรแนบคำร้องเป็นหลักฐานมัดตัวมัดตาย ดิ้นไปไม่รอดเท่านั้น ซึ่งนั่นนอกเหนือความคิดเห็นของผมทั้งหมดต่อเรื่องนี้ ไว้รอดูคำร้องที่นายธีรยุทธ์ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ6ประเด็น สนุกกว่า ผมเห็น1ประเด็นจะได้เสียวแน่ คือประเด็นนักโทษทักษิณอ้างป่วยทิพย์ มีการรับโทษคุก โดยมีแพทย์ คนราชทัณฑ์ ยุติธรรม รู้เห็นเป็นใจ นั่นแหละได้ลุ้น ถ้าศาลรัฐธรรมนูญออกข่าวว่า รับเรื่องไว้พิจารณาวันไหนแล้วก็ บอสเตรียมได้เลย จะ return คุก หรือ return สัมภเวสี บ้านเมืองไทยนี้ผมรับประกันดีแน่ และปลายปีชัวร์ 100% จะต้องมีอะไรดีๆให้ดูกัน ส่วนจะประเภทสุขสันต์หรรษา หรือประเภทอกสั่นขวัญแขวน บอกก่อนหมาก็หอนเกลียวนะสิ เปลวสีเงิน 19 ตุลาคม 2567